ฟังชัดๆรอบโลกวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า ได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจโลก ล่าสุดกลุ่มมหาเศรษฐี Millionaires for Humanity หรือกลุ่มมหาเศรษฐีเพื่อมนุษยชาติ แปดสิบสาม คนจากหลายประเทศ อังกฤษ สหรัฐอเมริกา แคนาดา สวีเดน เดนมาร์ก เยอรมนี ออกจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้รัฐบาลประเทศต่างๆทั่วโลก ดำเนินมาตรการให้กลุ่มผู้มีฐานะร่ำรวย เสียภาษีเพิ่มขึ้น เพื่อช่วยให้โลกฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดในครั้งนี้ อย่างฉับพลันยั่งยืนถาวร และกล่าวว่าในขณะที่โรคโควิด สิบเก้า ได้จู่โจมโลก เศรษฐีเงินล้านอย่างพวกเรา มีบทบาทสำคัญในการเยียวยาโลกของเราหนึ่งในกลุ่มผู้ร่วมลงนามในจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้ก็คือนายมอริส เพร์ล นักการธนาคารชาวอเมริกันระบุว่าไม่ใช่ว่าผมอยากจะเสียภาษีเพิ่มขึ้น แต่ทนเห็นผู้คนกำลังอดอยาก ไม่มีเงินพอจะยังชีพไม่ได้ ผมไม่อยากอาศัยอยู่ในที่ที่มีคนรวยอยู่ไม่กี่คน และมีคนจนอยู่มากมาย ไม่ใช่สภาพที่ผมอยากให้ลูกหลานของผมเติบโตขึ้นมา นอกจากนี้อบิเกล ดิสนีย์ ทายาทธุรกิจบันเทิงวอลต์ ดิสนีย์ก็ระบุว่าคนรวยควรเสียภาษีเพิ่มค่ะ ก่อนหน้านี้เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งบริษัทอเมซอนได้บริจาคเงินร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับเครือข่ายธนาคารอาหารระดับประเทศ นอกจากนี้อเมซอนยังทุ่มเงินอีก ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับโครงการชุดทดสอบเชื้อโควิด สิบเก้า ออกวางตลาดได้เร็วขึ้นในขณะที่เจ้าของบริษัท Microsoft บิลเกตและภรรยาบริจาคเงินให้กับองค์การอนามัยโลกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้คนทั่วโลกเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างทั่วถึง รวมทั้งแจ็ค ดอร์ซี เจ้าของ Twitter ก็บริจาคเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นกองทุนต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ในขณะที่ประธานบริษัท Microsoft กล่าวว่าโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายในการหางานทำอย่างมาก โดยคาดว่าจะมีคน สองร้อยห้าสิบ ล้านคนต้องตกงานในปีนี้ แบรด สมิธ ประธาน Microsoft กล่าวว่าผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกต้องเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อหางานทำให้ได้ หรือรักษางานที่ตัวเองทำอยู่ไว้ให้ได้เช่นกัน ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเปลี่ยนแปลงสู่ยุคดิจิทัลมากขึ้น นอกจากนี้ Microsoft มีแผนการที่จะฝึกทักษะและอบรมให้กับคน ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกภายในปีนี้เพื่อช่วยให้คนเหล่านี้มีงานทำ รัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาขโมยข้อมูลวัคซีนจากชาติตะวันตก ศูนย์ความมั่นคงด้านไซเบอร์แห่งชาติของสหราชอาณาจักรออกมาระบุนะคะว่าสายลับรัสเซียพยายามขโมยข้อมูลองค์กรต่างๆในสหราชอาณาจักร สหรัฐและแคนาดาที่กำลังคิดค้นวัคซีนไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในขณะที่ทางการรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธนะคะ โดยนายมิทรี เพสคอฟ โฆษกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบอกว่า เราไม่มีข้อมูลว่าใครเป็นคนแฮ็กข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตยาและศูนย์วิจัยในสหราชอาณาจักร แต่ที่แน่ๆ รัสเซียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการล้วงข้อมูลค่ะ ศูนย์มั่นคงด้านไซเบอร์แห่งชาติของสหราชอาณาจักรบอกว่ากลุ่มแฮกเกอร์นี้ชื่อว่า เอ พี ที ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมากลุ่มแฮกเกอร์นี้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแฮกข้อมูล คณะกรรมการแห่งชาติของพรรคเดโมแครตระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ ไปที่ฮ่องกงนะคะ ก็วิกฤตหนักเลยโควิด สิบเก้า พุ่งไม่หยุด ทุบสถิติรายวันกลับไปใช้มาตรการทำงานที่บ้านค่ะ นางแครีแลมหัวหน้าคณะผู้บริหารฮ่องกงแถลงว่าพบผู้ป่วยโควิดมากกว่า หนึ่งร้อย คน เป็นสถิติรายวันสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโรคเริ่มขึ้นเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้แลมกล่าวด้วยว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยบ่งชี้ว่าสถานการณ์ยังอยู่ในระดับวิกฤต และยังไม่มีวี่แววว่าจะสามารถควบคุมได้เมื่อใด และสั่งให้ทุกฝ่ายกลับไปทำงานที่บ้าน เป็นเวลาอย่างน้อย เจ็ด วัน เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ปิดสวนสนุก ปิดฟิตเนส ร้านอาหารทุกประเภท ซื้อกลับบ้านไปทานที่บ้านเท่านั้นค่ะ และใครไม่สวมหน้ากาก จับปรับสูงสุด ห้าพัน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณกว่า สองหมื่น บาทค่ะเช่นเดียวกับฝรั่งเศสนับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปประชาชนในฝรั่งเศสต้องสวมหน้ากากอนามัย กระทรวงสาธารณสุขของฝรั่งเศสแถลงว่าการสวมหน้ากากอนามัยเป็นข้อบังคับตามสถานที่สาธารณะในที่ร่ม ซึ่งเป็นพื้นที่ปิด ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือธนาคาร รถโดยสาร ตลอดจนสถานที่ซึ่งมีผู้คนรวมตัวอย่างแออัด ผู้ใดฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากอนามัย ต้องถูกจับปรับครั้งละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูโร หรือเกือบ ห้าพัน บาทค่ะ ส่วนทางด้านของรัฐบาลสิงคโปร์ก็ขอให้ประชาชนในประเทศเพิ่มความตระหนักเกี่ยวกับอันตรายและความเสี่ยงของการที่โรคโควิด สิบเก้า จะแพร่ระบาดในประเทศเป็นครั้งที่สอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้ค่ะนายกัมกิมหยงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์แถลงว่าสิงคโปร์ต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกสอง ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนายกังกิมหยงกล่าวถึงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกสอง ในเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ฮ่องกง และออสเตรเลีย ซึ่งมีการพบแหล่งแพร่เชื้อแบบเป็นกลุ่มก้อน ทั้งในศาสนสถาน ร้านอาหารและสถานบันเทิง หรือแม้แต่โรงเรียน โดยมีการวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะสังคมส่วนใหญ่ยังไม่ให้ความสำคัญอย่างเพียงพอกับมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม และนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ บุคคลซึ่งเดินทางมาจากญี่ปุ่น ฮ่องกง เกาหลีใต้ และรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลีย ต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วัน ในสถานที่รัฐบาลสิงคโปร์กำหนด และมองว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในต่างประเทศ ถือเป็นกรณีศึกษาให้กับสิงคโปร์ได้เป็นอย่างดี ส่วนที่จีนก็ปิดเมืองอุรุมชีซินเจียงอุยกูปูพรมตรวจโควิด สิบเก้า ค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจีนปฏิบัติการตรวจคัดกรองครั้งใหญ่ในเมืองอุรุมชี เมืองเอกของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกู หลังมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันเกือบ ยี่สิบ คน คณะกรรมาธิการสาธารณสุขของซินเจียงอุยกูกล่าวว่า รัฐบาลท้องถิ่นปิดเมืองอุรุมชีซินเจียงอุยกู เขตปกครองตนเองของจีนระงับเที่ยวบินเกือบทั้งหมดที่มีกำหนดลงจอดยังสนามบินในเมืองอุรุมชีอย่างไม่มีกำหนด ปิดท้ายกันที่ฝรั่งเศสค่ะ กรุงปารีสเนรมิตบรรยากาศริมแม่น้ำแซนให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ลอยน้ำกลางแจ้ง สอดรับกับสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางการกรุงปารีสจัดงานประจำปีปารีสปราชหรืองานชายหาดป๊อปอัพในปีนี้ จัดกิจกรรมรูปแบบใหม่ โรงภาพยนตร์ลอยน้ำกลางแจ้งค่ะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแซนที่เปิดให้บรรดานักท่องเที่ยว ได้เข้ามาพักผ่อนชมภาพยนตร์ในบรรยากาศใหม่ๆ โดยการล่องเรือที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้ถึง สามสิบแปด ลำ ออกไปชมภาพยนตร์กันอย่างจุใจกลางน้ำ หรือสามารถเลือกนั่งชมแบบสบายๆริมฝั่งบนเก้าอี้ชายหาดตามอัธยาศัย ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศริมแม่น้ำแซนที่ถูกจำลองให้เหมือนกับอยู่ริมชายหาด เช่นทุกปีนะคะ ทั้งนี้การจัดงานในปีนี้พิเศษกว่าทุกปีค่ะ ได้คำนึงถึงข้อจำกัดในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยผู้ที่เข้าร่วมงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า พวกเขารู้สึกว่าปลอดภัยกว่าการเข้าไปนั่งชมภาพยนตร์ในโรงหนังแบบปิด แม้ว่าจะสวมหน้ากากอนามัย พวกเขาก็ยังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอยู่ดี และอยู่กลางน้ำอากาศเปิดน่าจะปลอดภัยมากกว่าค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ นุชนาถ อุมานันท์ สวัสดีค่ะ